สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะเอาพวกฟืนของเรานี้ เดี๋ยวจะไปไว้ที่ไร่ข้าวสาลีของเรา ตอนนี้ก็กำลังเอาพลาสติกที่เราคลุมเอาไว้ เอาออกจ้ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน วันนี้ก็มาเป็นผู้ช่วยจ้ะ ลูกพี่จะได้ทำงานสะดวกรวดเร็วขึ้น โอเค มา อัพมาขึ้นใจเย็นจ้า อ่า อันนี้ โอเค นี่แหละหน้าที่ของเรา อุ้ยบ้านหลังนู้นบ้านเราเองจ้ะ เขียวๆนู้นก็บ้านไก่จ้ะ เหลืออยู่หลายกระสอบเหมือนกันนะ เคลียร์พื้นที่ใหม่ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อไม้มาตัดใหม่อีก เรามีเครื่องตัดไม้สำหรับทำฟืนค่ะ ช่วงก่อนโควิดนี่พวกฟืนนี่ขายดีมากๆเลยนะ มันเพิ่งมาทรุดตัวก็ช่วงหลังโควิดมาเนี่ยแหละ แล้วก็มาเกิดช่วงสงครามด้วย ไม้ก็เลยอาจจะเหลือ ปกติแทบจะไม่พอเลยนะ โอเค เดี๋ยวจะไปที่ไร่ข้าวสาลีของเราค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่ข้าวสาลีของเราแล้ว อันนี้ก็จะเป็นฟืนที่เราจะมาไว้ตรงนี้จ้ะ นี่เราจะมาไว้ตรงนี้ อันนี้เป็นหญ้าหมัก อันนี้ขนย้ายตั้งแต่เมื่อวานละ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้ดู วันนี้ก็เลยมาถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชม แล้วก็อยากให้ชมบรรยากาศที่ไร่ข้าวสาลีของเราด้วย หญ้าหมักนี่เอาไว้ทำเอาไว้เพื่อจะมาแลกกับขี้วัวของฟาร์มวัวเนี่ยเนี่ยช่วงระหว่างพี่ขนย้ายก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศ ทุ่งนาของเราเอง แล้วก็จะดูต้นถั่วลันเตากับต้นข้าวสาลีของเราปลูกผสมปนกัน แต่แถวนี้ต้นถั่ว ต้นถั่วยาวไปโน่นเลย ช่วงนี้ถั่วจะเยอะหน่อย อันนี้เราก็จะปลูกแบบ ออร์แกนิกนะ ก็จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอะไรเลย นอกจากปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวก็ได้จากฟาร์มนี้นั่นแหละ เดินมาตรงนี้ก็จะพามาดูนี่นี่ด้วย จะพามาดูเอ่อ ต้นมันฝรั่งจ้ะ โน่นยาวไปถึงโน่นเลย ถือว่าเติบโตเร็วนะ ฝนตกดีด้วยปีนี้ ต้นนี้กอใหญ่แล้วเนี่ย ปีนี้มันฝรั่งเราดูท่าจะ เจริญเติบโตดี น่าจะได้ผลผลิตดีด้วย โน่นยาวไปถึงโน่นเลย โอ้ ต้นถั่วเราต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลย ดูดิรอบที่แล้ว มาแค่นี้เอง สังเกตต้นหญ้าจะเยอะหน่อย เนื่องจากว่าเราปลูกข้าวแบบ ออร์แกนิกเนาะ มันก็จะมีพวก ต้นหญ้าขึ้นแซมเยอะ โอ้ต้นข้าวขึ้นหนาแน่นดีมากเลยนะเนี่ย ถือว่า ออกมาดีเลยทีเดียวปีนี้ มาจ้ะ ตอนนี้เราก็ต้องเอา กระสอบฟืนยกลงจ้ะ เราเนี่ยแหละจะต้องเป็นคน ขึ้นไป มันก็จะลำบากตอนขนย้ายนี่แหละ ยกขึ้นยกลง เข้ามาอีก ช้าๆนะ น่าว่าเสียวมันจะหล่น ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเราเอง เราสามารถเอาพวก สิ่งของมาวางไว้ได้ค่ะ ก็จะมีพวกเครื่องจักร ของเรา อุ้ยหล่นแล้ว หูหล่นไปข้างนึง ตามเขตชนบทเขาก็ยังใช้ฟืนกันอยู่นะ แถวเนี้ย โอ้ยใจเย็น ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นต้นหญ้าที่เราปลูกไว้ ทุกปีเราจะปลูกข้าวสาลีเนาะแต่ปีนี้เราก็ไม่ได้ปลูก เราก็จะพักสภาพหน้าดินแล้วก็หันมาปลูกต้นหญ้าแทน ที่นี่เขาก็จะปลูกพืชหมุนเวียนไปเรื่อย ที่ปลูกทั้งหมดนี้เป็นอาหารสัตว์ทั้งหมดเลย ปลูกไว้ขาย ราคาค่อนข้างดีด้วย ขายได้ทั้งหมดเงินที่ได้ก็มาจ่ายภาษีนี่แหละ ถนนน่าจะเป็นรถตัดหญ้าวันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นอยู่นะ ตั้งแต่เมื่อวานละ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ดูพยากรณ์อากาศไปแล้วทั้งอาทิตย์เลย อุณหภูมิมันลดลง ก็อยู่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด องศาเนาะ ช่วงกลางคืนก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด องศา ก็ยังหนาวอยู่เลย ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่บ้าน ไปขนมาอีกจ้ะ โอเค ไปที่บ้านกันอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็วนกลับมาที่บ้านแล้วจ้า วนก็ยังเหลืออีกหลายกระสอบเลย เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูแค่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ไร่ข้าวสาลีของเราเลย คลิปเราจะได้ไม่ยาวเกินไป ไปค่ะ เดี๋ยวไปที่ไร่กัน อันนี้ก็จะเป็นรอบที่สามแล้วรอบที่สามแล้ว แต่ว่ายังขนไม่หมดนะ ไปไปอ่า เดี๋ยวหมดรอบนี้แล้วก็จะมาต่อกันวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศทุ่งนาข้าวสาลีของเรา